สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ Star UK Podcast นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ชีวิตสาวไทยในต่างแดนแบบพอเพียงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีคำถามในคอมเมนต์นะคะ ถามว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ปกติแล้วชีวิตเมียฝรั่งหลายๆคนนะคะ ค่าบ้านไม่ต้องเสียค่ากินค่าอยู่ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ค่อยเสียแต่ว่าบางคนนะคะ ก็จะต้องช่วยกันครึ่งครึ่งหารกันนะคะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็หารกันต่อครึ่งไปเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะคะ เอากรณีที่อย่างเช่นตัวสตาร์เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างน้อย เพราะว่าทุกอย่างสามีเป็นคนรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ของที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเมนหลักแล้วนะคะ รายจ่ายต่อเดือนประมาณ 200,000 บาทอัพนะคะ ทีเนี้ยพอเขาเป็นคนจ่ายตรงนั้นไปเรากลายเป็นว่ายิบยิบย่อยๆอะไรที่เราต้องจ่ายหรือว่าของใช้ส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะสตาร์ก็เลยมาคิดแล้วว่าอ๋อเดือนหนึ่งนะคะสตาร์ใช้เงินไปประมาณ 8,000 บาทนะคะทุกคนไม่ถึง 10,000 บาท เพราะว่า เราก็จะซื้อของกินของใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ซื้อพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จ่ายค่าคลาสลูกบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วก็จ่ายค่าน้ำมันรถนะคะ เชื่อไหมว่าอยู่อังกฤษนะคะ จ่ายประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ต้องแชร์อะไรกับสามีนะคะ แต่ในกรณีคนที่จะต้องแชร์กับสามีนะคะ อย่างเช่นพี่คนหนึ่งนะคะ เขาก็จะช่วยประมาณเดือนละ 50,000 นะคะ เดือนละ 50,000 ก็คือช่วยแบบช่วยค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่าบ้านคือไม่ต้องเสียใช่ไหมคะก็จะช่วยตกแล้วก็มีช่วยค่ากับข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยก็ตกแล้วเดือนนึงประมาณ 50,000 บาท แล้วสำหรับคนที่เขาต้องแชร์แบบ half เลยนะคะ ครึ่งต่อครึ่งนะคะ ก็คือจะอยู่ประมาณเดือนละประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทนะคะ เพราะไหนจะเป็นค่า mortgage ค่า council tax ค่าประกันรถค่าอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากนะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากๆเลยนะคะ เขาแบบว่า ได้สามีก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ยังมาช่วยจ่ายค่า mortgage กันอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นรายจ่ายต่างประเทศที่อยากจะเอามาบอกกับทุกคนมีหลายแบบนะคะ ก็ดูว่าสามีของเราเขาอยากจะช่วยเราจ่ายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเขาให้เราจ่ายครึ่งนึง แล้วข้อตกลงมันคืออ๋อคุณต้องจ่ายเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นข้อตกลงของแต่ละคู่กันไปนะคะ ส่วนสตาร์บางเดือนนะคะ บางเดือนมันก็จะมีเยอะขึ้นมาอย่างเช่น เดือนไหนที่มีวันเกิด เดือนไหนที่มีกิจกรรมมี ต้องออกไปทานข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะปรับ up to ประมาณ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากเหมือนคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าการเงินของเราเราสามารถที่จะควบคุมได้ว่าเราอยากใช้ มากใช้น้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ต้อง half ทุกอย่างกับคุณสามีบางครั้งมันก็เหมือนมันก็ควบคุมได้แหละ แต่ว่ามันก็จะต้องหา รายจ่ายหารายรับเข้ามาเพิ่มเยอะๆนะคะ อันเนี้ยก็คือจะมาบอกว่าอุทาหรณ์เมียฝรั่งไม่ใช่ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้ว จะแบบว่า ได้คิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วสบายนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะมาอยู่ต่างประเทศแล้วคิดว่าอ๋อจะได้แบบได้มีเงินเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่บ้านเป็นคุณนายฝรั่งเราไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้เปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ เพราะว่า ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วคุณมีโอกาสมากมายที่จะทำเงินหรือว่าหารายได้ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะส่งเงินกลับไป support ครอบครัวที่เมืองไทยได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เรื่องราวชีวิตสาวไทยในต่างแดนนะคะ ว่ามีหลายรูปแบบมากๆนะคะ อย่างที่อธิบายไปข้างต้นก็คือตัวอย่างนะคะ แค่ 3 ประเภท แต่ว่าจริงๆในโลกของความเป็นจริงมันมีเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะ ทั้งในช่องทาง Star UK Podcast แล้วก็ทั้งใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ ถ้าใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ บางคนอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้ก็อยู่ได้ บางคนก็อาจจะต้องใช้เดือนละแสนหรือว่า200,000บางคนใช้เดือนละแค่หลักหมื่นก็อยู่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์ได้ค่ะ วันนี้นะคะ Star UK Podcast ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง Thank you very much for listening to Star UK Podcast and I will see you in the next episode. Bye bye for now.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้ Star ที่ Star UK Podcast นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูวิดีโอถัดไปและวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ